ใส่เครื่องโคไปเลยนะ
สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันนี่แหละครับกับบ่าวหมีพาเลาะพาแซ่บมีแต่อ้วนไปหนาเงินใส่ว่าท่านพ่อพี่น้อง มื้อนี้สีมาแกงผักหวานครับพี่น้อง แกงผักหวานให้ผู้เฒ่ากินครับ อันนี้ ในในนี้ก็จะมีปลาแห้งนะครับบักพริกตะไคร้ แล้วก็ข่านะครับตำร่วมกันมากครับผม ใส่ลงไปเลยครับ มันนี้เฮ็ดกับข้าวนอกบ้านครับ เพราะว่าแก๊สเบิดครับพี่น้อง เลยต้องจุดเตาถ่านครับผม ใส่ลงไปครับ เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดค่อยใส่ผักหวานครับผม อ๋อลืมไปอย่างหนึ่งมีเห็ดพร้อมครับ เอาเห็ดกับผักหวานเอาเห็ดลงไปก่อนครับผม เห็ดมันจะสุกยากกว่าผักหวานเนาะครับมันจะเปื่อยยากกว่าเป็น เป็นเป็นเห็ดไอ เอิ้นเห็ดหยังนี่เห็ดกระด้างน้อยบ่ครับ เห็ดบดนะครับ คนอีสานเอิ้น มีหัวหอมใส่น้ำ ผักอีตูอันนี้ผักหวานครับ ผู้เฒ่าเล่าแขวบดเบ้ามีเล่าเลยเอาจังสีครับ มุนมุนในจักหน่อยครับผมอ่ะเราติดตามรับชมน้ำกันเด้อพี่น้อง ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้บ่าวหมีน้ำเด้อครับพี่น้อง ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งครับสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะครับผม อ่ะพี่น้องน้ำเดือดแล้วครับ เอาเห็ดลงไปก่อนเลยครับผม ขออนุญาตใส่มือหยุมหมอด้วยครับ อ่า เห็ดลงไปก่อนครับผมอันดับแรก เห็ดมันสุกก่อนเนาะ เพราะว่าเห็ดมันจะสุกยากกว่าผักหวานครับผม ผักหวานแป๊บเดียวมันก็ <coughs> สุกแล้วครับ อ่าพี่น้องรอ รอเห็ดมันสุกก่อนเนาะครับ เราจะให้ผักหวานลงเนาะครับผม อ๋อลืมบอกอย่างหนึ่งใส่ข้าวเปียน้ำเด้อพี่น้อง ตอนตำแจ่วใส่เอาข้าวสารลงไปตำน้ำครับผม ข้าวเหนียวนะครับแช่น้ำ สักพักหนึ่งก็เอามาตำ ตำใส่บักพริก แล้วก็ ข่าตะไคร้ใบข่าตะไคร้เนาะครับ บักพริกแห้งเนาะครับผม ใส่บ่หลายครับบักพริกเพราะว่าผู้เฒ่าเรากินเผ็ดบ่ได้ครับ ใส่ประมาณเกือบสิบหน่วยเลยล่ะครับ <laughs> ขนาดว่าใส่บ่หลายเด้อนี่ ปลาแห้งสามตัวครับผมปลาแห้งกับปลาขี้โก้แล้วล่ะครับ ง่ายๆเลยครับผมปลาขี้โก้แห้งครับ อ่ะรอเห็ดสุกก่อนพี่น้อง จะมาใส่ผักหวานนะครับ แล้วก็ตามลำดับไปด้วย หัวหอมใบตู้แล้วก็ ใส่เครื่องเข้าไปเลยครับผม เครื่องนี้บ่าวหมี เพื่อว่าเป็นการเสียเวลานี่บ่าวหมีปรุงมาเรียบร้อยแล้วนะครับน้ำปลาร้าชูรสน้ำปลาใส่มาเรียบร้อยครับผม อ่า โอเคครับพี่น้อง รอเห็ดสุกก่อนครับ <coughs> พี่น้องเดือดมาสักพักหนึ่งแล้วครับผม เห็ดน่าจะเปื่อยแล้วมั้งครับนี่ สูตรผู้อื่นอาจจะว่าใส่ข้าวเบื่อนะครับผมแต่ว่าสูตรบ่าวหมีนี่ใส่ข้าวเบื่อครับ เพื่อยังปฏิ เพื่อให้น้ำมัน เข้มข้นครับผมพี่น้อง ใส่ข้าวเบื่อจักหน่อยน้ำมันสิเข้มข้นเด้พี่น้อง เอาละบัดที่นี่บ่าวหมีจะผักหวานลงได้ครับพี่น้อง ต้นหอมนี่ก็ลงไปเลยครับ จะได้เปื่อยพร้อมกันครับ จะจะเสียงดังในจักหน่อยนะครับพี่น้อง มีเสียงแทรกในจักหน่อยเพราะว่าอยู่หน้าบ้านครับผม จะมานั่งรับร่มกันครับผมมันร้อนครับ อ่ารอเดือดครับผม ผักอีตู้นี่ใส่ที่หลังครับพี่น้อง เครื่องปรุงนี่ใส่ลงไปเลยครับพี่น้อง แกงให้ย่ายกินครับ ไม่เท่าครับผมไม่เท่า หอมปลาแดกเลย อ่ะรอเดือดครับพักหนึ่งครับผมพี่น้อง ชิมมันกัน อ่ะรายการพี่น้อง
อืม ยิงยิงแซ่บ
แต่ว่าผมว่ามันจางไปหน่อยหนึ่ง เอา จังว่ากันครับ ร้อยแล้วครับพี่น้องมาที่นี่ ใส่ผักอีตูลงไปเลยครับผม ขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับผม ทุกสิ่งทุกอย่างเปื่อยหมดแล้ว โอ้ยหอมผักอีตูครับพี่น้อง อ่ะเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องบัดนี้พร้อมเสิร์ฟ มาเสิร์ฟแซ่บเหมือนกันนะครับ แกงผักหวานใส่เห็ดบด เห็ดกระด้างอ่อนนั่นแหละครับ มันก็สิเละแน่จักหน่อยเพราะว่า เฮ็ดให้ผู้เฒ่ากินเนาะครับพี่น้อง เป็นไงครับเป็นตาแซ่บบ่ครับพี่น้อง ถ้าเป็นตาแซ่บก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังแรงใจบ่าวหมีน้ำเด้อครับพี่น้อง สุกเรียบร้อยแล้วครับพร้อมเสิร์ฟครับผมอ่ะ คลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้แหละครับพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม แกงผักหวานครับ ถ้ามีโอกาสก็สิมาแกงแบบ แบบที่ว่าบ่เละกว่านี้ให้เบิ่งเนาะครับเพราะว่าอันนี้เฮ็ดให้ผู้เฒ่ากินครับพี่น้อง อืม อ่า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวหมีน้ำเด้อครับพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ